โอ้ยเสียดายอ่ะ จบซะละ
ดูอะไรอยู่ครับ
ดูนาคีค่ะน้าโอ ตอนจบแล้วสนุกมากๆเลยนะคะเนี่ย
อืมเห็นมีน้องๆบอกให้พี่วิกอยากให้พี่วิกแต่งเป็นนาคีหลายคนเลยนะครับ
ก็อยากแต่งอยู่ค่ะ แต่พี่วิกพูดอีสานไม่เป็นนะสิคะ
พูดอีสานไม่เป็นก็พูดเหนือก็ได้มั้ง
โอ้ ทำนาคีเวอร์ชันภาษาเหนือใช่ไหมคะ
อืมก็น่าสนนะ
งั้นก็จะเป็นแบบว่า
อยู่กันดีๆบ่ได้แม่นก่อ
พอแล้ว พอเถอะคำเอ้ย
อ้าย มันฮ้องอ้ายว่าอ้ายได้ก่อ
คำเอ้ย
แหมน้อยเดียว แต่เจ้าใจ จะแย่งมาได้ มันอดทนมาได้ทุกอย่าง แต่มันแย่แม่ตาย มันจะฆ่าอ้าย มันยอมเป็นสัตว์เดรัจฉานชั่วกัปชั่วกัลป์
ถึงคำเอ้ยเป็นอะไร พี่ก็จะรักคำเอ้ยนะ
แต่คนกับงูอยู่ด้วยกันมาได้ มันแหกกฎฟ้า
แต่ฟ้าก็ทำให้เรามาเจอกัน แต่ฟ้าก็ทำให้เราต้องแยกจากกัน
ถึงฟ้าจะมือเขาอยู่ด้วยกัน แต่ฟ้าก็ห้ามเราฮักกันมาได้
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ความรักของเรา จะอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่ว่าจะอีกกี่ชาติ กี่พันปี พี่ก็จะรอ
อธิษฐานเอาเนอะ คงมีสักชาติที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ข้าขออธิษฐาน ไม่ว่าจะต้องเจ็บปวด อีกสักกี่ชาติ อีกสักกี่พันปี ข้าก็จะรอ เราจะรักกันตลอดไป
ปลาเนอะ ท่านปู่หลานแพ้แล้ว หลานแพ้แล้วท่านปู่
เจ้าแพ้แล้ว แต่เจ้าก็ชนะเหมือนกัน ที่เกือบจะบำเพ็ญบารมีได้ครบพันปี แต่ก็ต้องพ่ายต่อโทสะที่พระองค์ท่านพิสูจน์ต่อเจ้า หากแต่เจ้าชนะที่ยอมสละโอกาสที่จะเป็นมนุษย์ เพื่อรักษาชีวิตคนที่เจ้ารักไว้ เจ้าทำให้ชาวโลกรู้ว่า ความรักของเจ้านั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถึงแม้จะอยู่คนละภพคนละชาติ แต่ความรักของเจ้าทั้งสอง ก็จะเป็นอมตะตลอดไป
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ